เปิดประวัติวิวกุลวุฒิ วิทิตศานต์ นักแบดมินตันวัย 23 ปี หลังโชว์ฟอร์มเด่นเอาชนะมืออันดับหนึ่งของโลกจากจีน เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโอลิมปิก 2024 ครับ ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับเขาให้มากยิ่งขึ้น กุลวุฒิ วิทิตศานต์ หรือว่าวิว เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2544 เป็นลูกชายของนายณัฐวัฒน์ วิทิตศานต์ โค้ชสอนแบดมินตัน และนางณัฐกนกวิทิตศานต์ โดยมีน้องสาวหนึ่งคนครับ คือสรันรักษ์วิทิตศานต์ เป็นนักแบดมินตันเหมือนกันครับ วิวกุลวุฒิเป็นนักแบดมินตันดาวรุ่งทีมชาติไทยที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาแบดมินตันเยาวชนชายเดี่ยวไทยคนแรกครับ ที่คว้าแชมป์เยาวชนโลกได้ถึง 3 สมัยติดต่อกัน ในปี 2560 ถึง 2562 ทำลายสถิติของนักแบดมินตันระดับตำนานของจีน โดยในปี 2564 ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยการก้าวเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในทีมชาติชุดใหญ่ คว้ารองแชมป์ในการแข่งขันแบดมินตันรายการ Yonex Swiss Open 2021 และสามารถคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของปี 2020-2021 นอกจากนี้ครับยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแบดมินตันไทยคนแรกที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศประเภทชายเดี่ยว ในรายการแข่งขันแบดมินตันรายการ HSBC BWF World Tour Final 2021 พบกับวิกเตอร์ อาเซลเซนมือหนึ่งของโลกก่อนจะคว้าตำแหน่งรองแชมป์ไปครองครับ ในปี 2565 วิวกุลวุฒิเป็นนักแบดมินตันชายไทยคนแรกที่ได้รองแชมป์โลกในประเภทชายเดี่ยว กับการคว้าเหรียญเงิน ในการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ในปี 2566 กุลวุฒิรองแชมป์เก่ามือวางอันดับ 3 ของรายการ เอาชนะโคไดนาราโอกะ มือ 4 ของโลกของรายการจากญี่ปุ่นไป 2-1 เกม พังงาดคว้าแชมป์โลกเป็นสมัยแรกครับ และสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวคนแรกของเมืองไทยที่คว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ และในปีนี้ 2567 วิวกุลวุฒิผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวในศึกโอลิมปิก 2024 ได้สำเร็จครับ